นะครับจะตัดความจะยิงครับลูกนี้โยกมานิดนึงครับเข้าซ้ายลูกนี้จิ้มมา เฉียดนุ่มๆเลยครับหน้าเนื้อใจสวยเลยนะครับมาไปเลย สวยเหมือนกันนะครับแฟนคลับของจตุรนาคานะครับ
สวัสดีครับ FC แฟนบอลทุกท่านนะครับวันนี้มา
นั่งอยู่ด้านหลังนะครับ ผู้รักษาประตู
พบกับการแข่งขันฟุตบอล
ลูกชาตรีนะครับสาดไปทางด้าน
อีกแล้วนะครับหลังจากที่เลื่อนมา
ได้อยู่ครับลูกนี้ลิงไม่ทันนะครับหมายเลข10 นะครับของ
จากวันพุธ
เอราวัณนะครับ
วันนี้บรรยากาศแจ่มใส
นาคาได้ลูกครับ
ผู้ชมหนาแน่นใน
อ่านยาวเลยเกิน
KYE Stadium
พิเศษเป็นสีครับ บอกให้เพื่อนมาที่เจ้าแจ็ค
เข้ามาก็แข่งกันแล้วนะครับ
มาที่
เชิญรับชมด้วยความสนุก
บอลยาวไปนิดนึงนะครับหมายเลข7นะครับ ของเอราวัณนะครับโดนทุ่มออกไปโดยนาคาจตุรนาคา
ถูกดูตัวเล็กมาที่เจ้าแป๊กครับนัทพงศ์ โยนลูกนี้ยาวยังไม่ผ่านผู้เล่นของจตุรนาคา หมายเลข 4ได้บอลครับลูกนี้ ยังเบียดกันอยู่ล็อกไปด้านขวาลูกนี้ยังติดผู้เล่นของจตุรนาคาอยู่ผ่านได้หรือเปล่ายังผ่านได้จิ้มมาลูกนี้แม่เกือบเข้าประตูตัวเอง2รอบแล้วครับตอนนี้
เสียสองรอบแล้วสำหรับจตุรนาคานะครับจะเข้าประตูตัวเองนะครับในนาทีแรกนะครับ ได้ทุ่มโดยเอราวัณนะครับหมายเลข7นะครับโดยตองนะครับ มีผู้เล่นของเอราวัณอยู่ด้านหลังนะครับหมายเลข19ลูกนี้บอลมันไม่เต็มเท้านะครับ ออกหลังไป จะลุกเป็นแต่ประตูของ เอราวัณ ผู้ผิดนะครับของจตุรนาคานะครับ สาดมาที่กลางสนามนะครับติดผู้เล่นของเอราวัณ โดนมัดแม่ลูกนี้ไม่ให้เสียงภาษาไทยกันเลยนะครับโดนแยกไปยังได้อยู่แล้วครับหมายเลข9นะครับลูกที่สุดบอลไม่ได้นะครับตั้งยิ้มได้อยู่ที่จตุรนาคาโยกมาเข้าทางของ เอราวัณนะครับยังได้อยู่นะครับลูกนี้ยังไม่มีผู้เล่นของ จตุรนาคาโดนหลอกมานิดหนึ่งลูกนี้โยกไปด้านซ้ายมองไปทางด้านซ้ายนะครับติดผู้เล่นของนาคาหมายเลข7เข้าทางสอง ออกไปทางด้านซ้ายนะครับมองเพื่อนแล้วครับจะโยกออกมาที่แม่ลูกนี้ก็จะสาดยาวเลย ไม่ตรงกรอบนะครับลูกนี้
จตุรนาคานะครับถ้าไม่เป็นลมถือว่าชนะใจคนดูครับวันนี้ เป็นลูกตั้งเตะจากประตูครับ โยนลูกติดเจ้าตอกเจ้าตอกทำไมเจ้าตอกนี่เอาหนักเลยครับลงขวาลูกนี้ยิงโอ้โห หลุดไปนิดเดียวครับ
โดนแซะไปนิดหนึ่งนะครับกำลังจะให้เสียทิศทางบอลนะครับ บอลยังไม่เต็มเท้านะครับ เดี๋ยวจะเส้นประตูครับเจ็บเต่าตัวนาคานะครับโยนมาที่กลางสนามโดน หัวชาตรีลูกนี้วันลบว่ายังไงไม่ทันนะครับเป็นลูกเตะมุม จตุรนาคานะครับเตะมุมครั้งแรกนะครับ โอ้ยหมายเลข17นะครับใส่ จตุรนาคาก็ใส่เอียบนะครับเพิ่งเตะครั้งแรก คงคิดว่าจะตกรอบก็เลยไม่ใส่ชุดทีมไม่ซื้อเสื้อทีมนะครับคาดว่าประมาณนั้นนะครับ
เดี๋ยวดูวิเชียรครับติโอ้โหลูกนี้มาที่เจ้าตองพงศกรนะครับไหลมาหมายเลข22ของเอราวัณครับลูกนี้ไม่หลุดครับเจ้าโน้ตยังตัดได้นะครับหมายเลข7แจ็คทำยังไงครับลูกนี้โอ้โห เตะไปไหนครับลูกนี้
ลูกนี้ส่งดีแล้วเพื่อนเพื่อนไม่ทัน
คุณโดยชาตรีครับเล็กชาตรี มาที่เจ้าแบ็คไหลสั้นมาที่ชาตรี กระชากขึ้นมานะครับลูกนี้ไม่มีใครเข้าครับล็อกได้สวยแล้วก็เข้าด้วยขวาลูกที่จิ้มไปโอ้โหหลุดเสานิดเดียวครับ เป็นลูกตั้งเตะของนาคา
จังหวะนี้นะครับจิ้มยิงได้เลยนะครับสำหรับชาตรีนะครับ เตะจากเส้นประตูโดยจตุรนาคานะครับสาดยาวมา ลูกนี้ยังได้อยู่นะครับเป็นเข้าทางของจตุรนาคาหมายเลข7มองเพื่อนนะครับโยกนิดนึง พอเข้าทางของเอราวัณนะครับหยิบกันไปกินกันไปยังได้อยู่นะครับลูกนี้มา เข้ากลางไปได้ทางด้านซ้ายเลี้ยวบอลแล้วนะครับยังไม่ส่งนะครับส่งไปแล้วนะครับที่ตองนะครับหมายเลข7หมายเลข7จะตีนะโอ้โหผ่านหน้าประตูไปนิดเดียว มาลูกนี้ไม่มีผู้เล่นของเอราวัณเข้าไปชาร์จนะครับกึ่งยิงกึ่งผ่านเลย สวยงามนะครับลูกนี้
ปล่อยให้ยิงไกลๆอันตรายนะครับตอนนี้เจ้าต๋องนะครับหมายเลข7ของเอราวัณเป็นลูกตั้งเตะครับเจ้าโน้ตครับโยนมาชูศักดิ์ลงมาหมายเลข26ลงสวยแล้วครับลูกนี้ทำไงครับหมายเลข26ยังได้อยู่ครับตรงนี้ มาดีวิเชียรพงศรีทำไงโอ้โหกวาดลูกนี้สวยครับใช้ประสบการณ์นะ โอ้ ถูกใจแฟนๆของวิเชียรเนี่ยเชียร์คนเดียวครับเชียร์คนเดียว มาที่เจ้าแป๊กตัดตรงนี้ยังไม่ผ่านผู้เล่นของจตุรนาคา หมายเลข26วางสั้นให้เจ้าแจ็คแจ็คจะเป็นลมแล้วครับตอนนี้แจ็คผิวได้แจ็คแล้วก็เข้าซ้าย เปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับ
จังหวะนี้ในแจ็คต้องยิงนะครับจังหวะนี้ ครับบอลออกข้ามไปไกลแล้วครับเตะโดยวันลบนะครับวันลบเนี่ยเล่นรุ่นผมเลยวันลบ บอลเคมีภาพของแกนะครับเคยเล่นฟุตบอลอุตสาหกรรมมาด้วยนะครับสำหรับวันลบนะครับ ยังได้อยู่นะครับลูกนี้จะรู้ราคา เตะอัดกันนะครับลูกออกข้างไป
เป็นลูกทุ่มของเอราวัณครับหมายเลข79มองหาเพื่อนลูกนี้ แล้วก็ทุ่มยาวไปยังไม่ผ่านเจ้าแจ็คครับเอามาลงสวนแจ็คซัดด้วยซ้าย พี่เชียร์นะครับพี่เชียร์ยังไงพี่เชียร์กระโดดข้ามลูกนี้ฟาวหรือเปล่ากรรมการให้ฟาวครับ
กองเชียร์บอกว่าเรียบร้อยเรียบร้อยพวกเดียวกันแท้ๆอย่างนี้เชียร์ว่าเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ โหจะปวดให้กองเชียร์ แผนกเดียวกันนะครับบอกว่าเรียบร้อยเรียบร้อย
เป็นลูกฟรีคิกของจตุรนาคานะครับเจ้าแจ็ค ลูกนี้โยนดีๆก็มีลุ้นเหมือนกันครับโยนไม่ขึ้นครับลูกนี้ยังติดเจ้าแจ็คนัทพงศ์ นัทพงศ์บอลไปหมายเลขเก้าหมายเลขเก้ากระชากมาได้ลูกนี้กรรมการบอกฟาวล์ครับลูกนี้ อยากเปลี่ยนแล้วครับตอนนี้อีกครั้งหนึ่งอาจจะมีเหลืองนะ
ผู้ตัดสินบอกว่าเข้าสายทับหลังนะครับบอลมันหลุดไปแล้วนะครับ ลูกนี้ชาตรีนะครับเตะแบบครึ่งสนามเลยนะครับ สาดมาหน้าเป็นเจ้าเอาลูกนี้เข้าของผู้รักษาประตูจับหัวไปนิดนึงนะครับผู้รักษาประตู สาดมาที่กลางสนามนะครับหมายเลข26ครับลูกนี้ มันลบสาดทีเดียวเลยมาที่กลางสนามยังอยู่ที่ วิเชียรนะครับ แต่ว่าทางเข้าทางเจ็คนะครับเจ็คมองเพื่อนแล้วเจ็คสักทีเดียวเลยลูกนี้มันลบเด้งเข้าสองมันลบนะครับออกไปทางด้านซ้ายจะให้สองหมายเลข7หมายเลข7มองเพื่อนแล้วออกมาทางด้านซ้ายลูกนี้สวยงามด้านขวานะครับ
เป็นลูกที่ของจตุรนาคานะครับ ตอนนี้ยังยื้อได้ดีนะครับจตุรนาคานะครับตามฟอร์มนี้ต้องบอกว่า กระจุยครับแต่ตอนนี้ยังทำไม่ดีนะครับจตุรนาคามาที่เจ้าแจ็คแจ็คเข้ามาแจ็คมองหาเพื่อนส่งให้เจ้าโน้ตลุกจากโน้ตลบล็อกไปโน้ตยังแข็งอยู่นะครับมาที่แจ็คแจ็คดึงประตูนี้ มาเข้าทางของพงศกรพงศกรต่อพงศกรเข้าซ้าย
เอาลูกนี้เหินไปนิดนึงนะครับแม่จังหวะแกได้ดีนะครับแต่โดนเบียดไปสองคนนะครับทำให้ต้องรีบยิงนะครับยังกลับเข้าในไม่ได้นะครับมีเพื่อนซ้อนอยู่แต่ว่าแกเลือกที่จะยิงเลยนะครับบอลข้ามผ่านออกไปนะครับ เป็นลูกเตะจากประตูของ จตุรนาคานะครับสกอร์ตอนนี้ก็0-0ครับสกอร์จากยาวไปที่กลางสนามนะครับ ยังติดผู้เล่นของเอราวัณเข้าทางหมายเลขของตองไม่เข้าทางตองลองมองเพื่อนนะครับด้านขวาดีด้านซ้ายก็ดีนะครับจับเข้ากลางมาเลยเลขแปดเติมยิงบอกไว้มาเข้าทางของจตุรนาคาสักที่เดียวเข้าทางหมายเลข19หมายเลข19ใช้หมายเลข4เช็ดต้องบังบอลได้แล้วนะครับมาที่หมายเลข26จตุรนาคาเพชรเด็กต้องสักต้องยิงแล้วครับ เพื่อนเติมไม่ทันนะครับจตุรนาคานะครับสามทีเดียวมาแล้วครับของคุณวิเชียร ลูกนี้เตะจากพื้นเลย
แฟนคลับเยอะนะครับพี่เชียร์นี่ ตอนนี้นะแจ็คเป็นลมเลยครับไม่ไหวแล้วแจ็ค เป็นลูกตั้งเตะของเอราวัณครับตอนนี้เอราวัณนะครับตอนนี้อึดอัดอยู่ครับ ส่งไปเล็กชาตรี เล็กชาตรีบอกหาเพื่อนสั้นๆมาที่พงศกรสองพงศกรบอกหาเพื่อนแล้ว สั้นๆตรงนี้ให้เป็นฟูล อย่าไปทางวิเชียรครับวิเชียรเป็นไงวิเชียรตัดได้ลูกนี้ฟาวหรือเปล่าครับกรรมการ เรียกฟาวได้อีกแล้วนะครับสำหรับวิเชียร อาศัยลูกนี้นะครับนอนยาวๆเพราะว่าจะเป็นลมอยู่แล้วนะ แฟนคลับบอกให้นอนครับให้นอน
หมายเลข4นะครับ เป็นผู้เตะนะครับมีผู้เล่นคนเดียวนะครับที่ของเราโอ้โหไม่ได้เติมเลยแต่ดูนาคานะครับบอลได้บอลนะครับใครจะยิงบอลโยกซ้ายโยกขวานะครับได้อยู่นะครับสองแล้วออกมาลงมานะครับลูกนี้ ผู้ตัดสิน บอกว่าแต่ผู้เล่นตัวดูนะครับเกี่ยวนิดเดียวเองครับไม่ฟาวนะครับ ดึงครับดึง พี่ออสโวยวายนะครับพี่ออสนะครับอย่าเข้ามาในสนามนะครับพี่ออสกองเชียร์นะครับมา เดี๋ยวโดนใบแดงนะครับ เพื่อนๆข้างๆครับคุณกำพรดูพี่ออสด้วยนะครับดูด้วยดูด้วยจับแกไว้ด้วยนะครับ
เป็นลูกฟรีคิกของเอราวัณครับจะต่อนะครับวางเท้าได้ดีนะครับเป็นประตูสูงเหมือนกันนะครับลูกนี้ระยะทำการเลยนะครับ เป็นเล่นด้วยขวาลูกนี้กรรมการบอกว่าไปฟังเสียงตัวบีบก่อนครับ สองพงศกรจะเป็นผู้ยิง สองวางด้วยขวาลูกนี้ผ่านที่เชียร์ครับโอ้โหที่เชียร์วันนี้ทุ่มเทสุดๆนะครับ อย่าวิ่งเยอะนะครับเป็นลมนะ
ปีเล็กแข็งแรงนะครับทำเป็นเล่นเลยฮะลูกนี้ ขอโทษขอโพยเพื่อนนะสำหรับบอลลุกนะครับลูกนี้ นะครับขวางชาตรีครับชาตรีเบาๆแบบพักตัดเข้ากลางเลี้ยงตัดเข้ากลางไปนะครับลูกนี้จับจิ๊กจิ๊กเลยนะครับลูกนี้โอ้ย เข้าไปแล้วมาล็อกต่อนะครับ หมายเลข8ของเอราวัณนะครับผู้เล่นของตัวเองนำไปแล้วครับ1-0นะครับแม่ลูกนี้เป็นลูกซ้ำนะครับของ หมายเลข9นะครับยิงไปเป็นประตูนะครับบอลนครปฐมนะครับหมายเลข8เอราวัณนะครับผู้ทำประตู
ลูกนี้ครับสองแตกครับโอ้โห สับระยะเท้าผลเลยนะครับเจ้า รถตัวครับเอราวัณ เบอร์19ออกครับเบอร์19ออก ต่อไปเลข99เข้าไปนะครับ จักรธร เอาละครับโดนลองสอบลูกนี้ไม่ผ่านผู้เล่นของเอราวัณครับไปได้อยู่ครับ มาที่เจ้าแตกผู้ที่กรเป็นมาที่ชาพีตอนนี้นะครับโอ้โหสร้างความกดดันได้เลยนะครับสำหรับเอราวัณแชมป์เก่านะครับ หลังจากขึ้นนำแล้วครับ1-0นะครับ ไปเล่น ง่ายๆนะครับมาที่หมายเลข10เลยครับมาที่ แล้วก็ลูกนี้ล็อกแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับชนเสาเต็มๆครับพอถามหมายเลข10กดด้วยซ้ายก็ดูยังติดผู้เล่นของจตุรนาคาอยู่ครับตรงนี้
เซฟได้ทั้งเสาเซฟได้ทั้งผู้รักษาประตูนะครับตรงนี้เกือบไปแล้วนะครับยังได้อยู่นะครับ ลูกนี้โอ้โหติดผู้เล่นของจตุรนาคาจับที่ทีลูกนี้ติดเสาของผู้รักษาประตูโอ้ยังได้อยู่นะหมายเลข22ครับเอาลูกเตะมุมดีกว่านะครับสำหรับหมายเลข22ของเอราวัณ บุกหนักอย่างเดียวนะครับสำหรับเอราวัณนะครับ 2-3 ช็อตเลยเมื่อกี้ ชนเสาบ้างติดเซฟผู้รักษาประตูฝั่งเดิมโชคมาหน้าประตูลูกนี้เลยมาเสาสองเป็นผู้เล่น ของ โดยผู้เล่นของจตุรนาคานะครับ
เป็นลูกเตะของจตุรนาคานะครับเจ้า โน้นครับชูเกียรติ โดนสั้นๆมาที่หมายเลข4ของจตุรนาคาแล้วยิงลงลูกนี้ครับ นะครับทำเป็นเล่นไม่ได้นะครับหมายเลข10ของเอราวัณครับขึ้นมาทางด้านซ้าย มาที่นัทพงศ์
เอา เขาปิดตั้งสองตัว
มาที่หมายเลข99ของเอราวัณตรงนี้ออกครับไล่ทุ่มของ เอราวัณ จตุรนาคาครับขอได้ครับ
หมายเลข4นะครับหมายเลข4ของจตุรนาคานะครับจะเข้าไปเดินกลางมาเด็ก24จับบอลไม่ได้นะครับเข้าทางต่อไปสักทีเลย หมายเลข7ของเอราวัณเกถนัดยิงโด่งนะครับ ยังไม่ตรงประตูนะครับหมายเลข7เดินเข้ามานะครับจตุรนาคาติดผู้เล่นของเอราวัณ ยังได้อยู่นะเลย
หน้าตัวเดียว หลังสี่ตัว
เป็นลูกทุ่มของจตุรนาคานะครับเลย นะครับพี่จับตาหมายเลข10ที่ดิวินะครับเป็นแสบนรสิงห์นะครับเนี่ยตัวที่เด็ดเลยนะครับของเอราวัณ เลยมาดูจะวิ่งไหวหรือเปล่านะครับหมายเลข11นะครับ เดินกันนะครับขอเชิญของกับหมายเลข11นะครับประมอน
ของหน้าไร้ความหวังอีกตัวหนึ่งครับของสำหรับเอราวัณ
ลูกนี้แสบได้นะครับลูกนี้มา โอ้โห ส่งให้สวยแล้วแซมวิ่งไม่ทันนะครับตรงนี้เกือบสวยมาที่กลางสนามนะครับเป็นหมายเลข22ของเอราวัณโยกลอดดาบไปนิดนึงนะครับลูกนี้ยังเข้าทางหมายเลข7ผู้เล่นของจตุรนาคา บอลโดยไม่เต็มเท้านะครับปล่อยอย่างนี้บอลติดน้ำเลยนะครับถูกจุดเป็น ชาตรีนะครับชาตรีมาทางด้านขวาที่หมายเลข22นะครับลูกนี้โดนเข้าออกไปโดยจตุรนาคา ได้ทุ่มนะครับเอราวัณ
เอราวัณได้ทุ่มครับลูกนี้ ทุ่มมาให้หมายเลข22ทันหรือเปล่าลูกนี้ หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะครับตอนนี้เอราวัณนำ
ลูกนี้นี่นะนักให้แซมยิงสักหน่อยนะครับแม่
ครึ่งแรกครับเอราวัณนำ
เกินไป1 นาทีนะครับเป็นอันว่าเอราวัณนะครับนำจตุรนาคาในช่วงเวลาแรกครับ1-0นะครับ
จตุรนาคา 1-0 ครึ่งหลังพบกันใหม่
แต่ถือว่ายังไม่ขาดนะพี่นะ
ยังไม่ขาดนะครับยังไม่ขาดยังมีครึ่งเวลาหลังที่จะ
ครับ
แก้มือได้นะครับสำหรับ สมพรนะครับได้ทีมหรือยังนะครับถ้าสงสัยน่าจะหมดอนาคตแล้วนะครับสมพรผู้รักษาประตูก็เป็นอดีตผู้เล่นไร้ความหวังศูนย์หน้านะครับ
ทั้งสองทีมก็เตรียมความพร้อมได้เลยนะครับ ถือว่าสูสีกันมากนะครับโลเอกนะครับกับยูพันเล็กครับ
ลงเลยนี้ได้ข่าวว่าฟอร์มนี่ขั้นเทพเลยนะฟอร์มแล้วก็ได้ข่าวว่าจะเข้ารอบสองโดยอัตโนมัตินะครับสำหรับโลงเหล็กนะครับ
นำอยู่ลูกเดียวครับถือเป็นโอกาสนะครับมีโอกาสพลิกขึ้นมาเสมอได้นะครับสำหรับจตุรนาคานะครับถ้าเซตเกมดีๆนะครับมีโอกาสนะครับ
เอาแซมสารสินยังว่าไปอีกครับแซมสารสินมาเลข11นี่ แซมยิงเข้านะ กองเชียร์บอกว่าลูกที่20นะครับ เอาได้ลูกนี้มันลูกยังไม่เผลอโอ้โห ลูกมันโด่งมันย้อยนะครับแม่ สายตาแกยังดีอยู่นะครับสำหรับผู้รักษาประตูของเอราวัณนะครับ ของเพื่อนแล้วนะครับยังไม่มีเพื่อนเดินมาทางด้านซ้ายนะครับ เข้าทางของจตุรนาคานะครับมงออกไปนะครับมงทิ้งเข้าไปก่อน
เอราวัณจะได้ทุ่มโดยวีรศักดิ์ครับ หมายเลข10ครับวีรศักดิ์ของเอราวัณครับ ทุ่มมาที่โอ้โหเป้าหมายอยู่ที่เจ้าแซมนะครับ เป็นลูกเตะมุมของเอราวัณครับลูกนี้ โดยหมายเลข22หยอดลูกนี้ไปครับกดลูกนี้ครับโอ้โหยังอยู่ มาที่เขาทางเจ้าพี่เชียร์ หมายเลข26ครับบอลตรงนี้ยังไม่ผ่านผู้เล่นของ เอราวัณเล็กชาตรีแต่ลูกนี้มันยาวไปหน่อยครับลูกนี้เอาออกไป
ลูกนี้แรงไปนิดนึงนะครับชาตรีนะครับ วันนี้คุณของจตุรนาคา ได้นะครับ จังหวะนึกว่าจะยิงแรงแต่แกจิ้มไปเลยนะครับ2-0นะครับเอราวัณนำไปแล้วนะครับ
นัทพงศ์นะครับเหล่าแต้วนะครับจากเป๊ก หมายเลข9นะครับซัดไปให้ เอราวัณนำ2-0นะครับ
เวลายังเหลือเยอะนะครับสำหรับจตุรนาคา ติดกำแพงนะครับเอราวัณ แต่ขึ้นไปแล้วนะอย่ายอมกันนะครับสองคนนะทีมเดียวกัน บอลออกข้างไปนะครับเป็นลูกทุ่มนะครับที่ไม่แพ้นะครับ เป็นคืนกลับมาให้หมายเลข7นะครับเป้าหมายอยู่ที่หมายเลข11นะครับสำหรับเอราวัณนะครับ ยังไม่ได้บอลนะครับลงไปแล้วเกือบ10 นาทีนะครับยังไม่ได้ลูกลองสวยงามนะ หมายเลข11ครับโยกออกมาแล้วนะครับ พลิกกลับมานะครับคือ ยังได้อยู่นะหมายเลข22สเต็ปเตสวยมากนะครับแกนหล่อนะครับเกือบเข้าประตูนะครับผู้รักษาประตูยังไม่เผลอนะครับ
เป็นลูกทุ่มของเอราวัณนะครับ โดยจักรทอง ถูกไปเลยหรือเปล่าพี่จักรทอง ถูกยาวลูกตีมาที่จักรพันธ์ ยังได้อยู่นะครับหยอดลูกตีโอ้โหโผล่ออกไปครับจ่อๆนะครับผิดเหลี่ยม
ตัวกำลังใจนะครับ สำหรับเอราวัณนะ ลูกที่จะขึ้นประตูนะครับของ จตุรนาคา
เป็นลูกเตะของจตุรนาคา โลกยาวลูกตีมาเลยครับเป้าหมายอยู่ที่พิเชียน ยังไม่ผ่านชาตรีเล็กชาตรีมาที่โพธกร โพธกร มาสั้นๆที่วิรศักดิ์ มาที่หมายเลขที่2ภาคิน
ไปแล้ว
กระชากหนีไปด้านซ้ายลูกนี้ภาคินยิงเองหรือเปล่าภาคินก็ไม่ขวา
ไปแล้ว
โอ้โหสวยงามมากลูกนี้
ภาคิน
ลูกนี้เลาะจากริมเส้นไปเลยครับโยกหลบ
perfect
2-3 คนแล้วยิงนะครับสวยงามมากนะครับลูกนี้หมายเลข22นะครับพาคินนะครับของเอราวัณเป็นผู้ทำประตูนะครับ นำไปเลยนะครับ3-0นะครับสำหรับเอราวัณนะครับนำจตุรนาคาไปนะครับจะสู้กันต่อไปนะครับจตุรนาคานะครับ ลูกนี้แจ็คนะครับหัวไปทางด้านซ้ายนะไม่มีใครนะครับลูกนี้ ที่หมายเลข7 2นะครับออกไปทางด้านซ้ายหมายเลข10หมายเลข10เลี้ยงเข้าไปแล้วมองเพื่อนหมายเลข10ออกไปทางด้านขวาให้ตกโยกออกมานี่เลยตกไปให้แสบแสบยังได้อยู่แสบโยกยังได้สุดยอดมากนะครับโอ้โหเนี่ย สองคนตามไม่อยู่นะครับแซมนะครับลูกนี้ยังเข้าไปหน้าประตูยังไม่มีผู้เล่นของเอราวัณเข้าถึงกับหมายเลข10โอเคชัดทีเดียวเลยนะครับตัดลูกไปติดผู้เล่นของเอจตุรนาคา บุกอย่างเบาเลยนะครับสำหรับเอราวัณนะครับหมายเลข9แซมได้ทักยังได้โอ้ยทางไป โอ้บุกดังหนักเลยครับเอราวัณ โดนผู้เล่นของจตุรนาคานะครับโดนนิดนึงนะครับ
เป็นลูกเตะมุมของเอราวัณนะครับโดยจักรพันธ์นะครับ แซมจักรพันธ์ เป็นจากกาฬสินธุ์นะครับลูกนี้ เตะขึ้นมาต่อก็เอาขึ้นอยู่ครับลูกนี้โอ้โห มาด้วยพาคินหมายเลข12ทันหรือเปล่าครับเป็นลูกทุ่มของจตุรนาคา
หมายเลข17นะครับคืนหลังนะครับ จตุรนาคานะครับมองเพื่อนนะครับจะฝากยาวหรืออะไรยังไงนะครับจะเลี้ยงเข้ามา
ไม่ส่งให้ใครอ่ะ
ฝากมาที่กลางสนามโดนผู้เล่นของจตุรนาคาดักไว้ได้คือที่หมายเลข9
มีหน้าตัวเดียวนะ ดูแดงหลังเต็มอยู่
9คืนหลังไปนะครับที่หมายเลข9นะครับโยกออกไปนิดนึงนะครับถ้าแดนกลางที่สอง ต้องเยื้องย้อนกลับหลังไปทางหมายเลข10หมายเลข10และเสียชาติเข้าไปที่กลางสนามลูกนี้โยกมาที่ เกือบขึ้นทางด่วนนะครับลูกนี้ โอ้
อากิจกดด้วยขวาลูกนี้ครับโอ้โหพลาดทางไปน่าเสียดายครับลูกนี้มีโอกาสเป็นประตูนะครับบวกประตูที่4นะครับปาคินยังทำไม่ได้ครับเป็นลูกตั้งเตะของจตุรนาคา โอ้ทายโยนยาวลูกนี้ยังติดผู้เล่นของ เอราวัณ
จะได้ชุบอยู่นะครับจตุรนาคา จตุรนาคานะครับมองเพื่อนนะครับจะเป็นใครดี คืนหลังไปก่อนนะครับ หาบอลไปนะครับลูกนี้ยังได้อยู่นะครับผมจตุรนาคาคืนหลังมา
ว้าวเต็มแล้วนะ สวยอ่ะ
เพื่อนแล้วนะครับบอกว่าเข้าแดนกลางหมายเลข25ภูมินะครับไปที่หมายเลข26ครับ ออกไปทางด้านขวาของหมายเลข4หมายเลข10ไปที่หน้าประตูโดนผู้เล่นของ เอราวัณนะครับการต่อไปลูกทุ่มนะครับของเอราวัณ ของจตุรนาคานะครับ
เป็นลูกทุ่มของจตุรนาคาด้วยเจ้าโน้ต เดินมองหาเพื่อนหมายเลข26ยังได้อยู่ ทำไงครับลูกนี้ ยังไม่ผ่านผู้เล่นของเอราวัณ นะครับหมายเลข27ของจตุรนาคาทำไงก็ล็อกทีนึงครับสวยครับลูกนี้มองหาเพื่อนสั้นๆที่เจ้าโน้ตยิงด้วยขวาลูกนี้ก็ไม่ตรงครับเอาแจ็คทำไงครับลูกนี้
โอ้โห
ฟาวครับกรรมการบอกว่าฟาวนะครับเป็นชาร์จผู้รักษาประตูครับ
เปลี่ยนตัวนะครับเปลี่ยนตัวนะครับเอราวัณ เดี๋ยวนะครับหมายเลข19เข้า มานะครับหมายเลข9กับตันทีมนะครับเข้ากลางไปแซมลูกนี้จับบอลนะครับ
โดนสองแล้วครับลูกนี้แซมมาทางด้านขวานะครับจะตีเดียวเลยลูกนี้โอ้ย
ขวาวิ่งแล้วสวย ขวาใส่ปั๊บ เรียบร้อย
ตรงนะครับตรงไปแล้วครับ มุมซ้ายนะครับลูกนี้4-0นะครับสำหรับเอราวัณหมายเลข7นะครับ
หมดหวัง
ตอนนี้ผู้ชายก็เริ่ม เปลี่ยนคนนี้นะครับที อันนี้ก็สู้หน่อยครับคุณราคาลูกนี้ใส่เข้าหรือเปล่าครับบนเล็บเลยยังเก๋าอยู่ครับลูกนี้ มาจากที่วุฒิชัย ยังไงวุฒิชัยมองหาเพื่อนส่งมาที่ยังไม่ผ่านตัวโดนเอาละครับจักรพันธ์ โดนทำไงครับกับดักทีมโดน หลุดมาถึงไปเลขสี่ยังไม่ผ่านผู้เล่นของ เอราวัณครับเอราวัณที่ไพฑูรย์
สายวิ่งแล้วสายวิ่งแล้ว
ยอดลูกนี้มาไม่ตรงเพื่อนเข้ามือผู้รักษาประตูของจตุรนาคา
บาดยาวเข้ามาหน้าประตูลูกนี้ โดนสองดักไว้ได้นะครับเอาใช้เบอร์บางบอลตรงนี้ยังได้อยู่ครับแต่สักทีเดียวเข้าทางเอราวัณ เอราวัณมาที่หมายเลข19นะครับลูกนี้ได้จอดจากเท้าพี่เติมเล่นออกข้างไป เอราวัณได้ทุ่มนะครับลูกนี้ ได้อยู่ที่เอราวัณหมายเลข8นะครับอยู่ที่จตุรนาคา ไปทางด้านขวานะหมายเลข24นะครับ เดียวลงไปที่มันหมายเลข20ตกไปที่หมายเลข4ยังได้อยู่ครับบางบอลอยู่โดนประกบ2ไปคืนหลังเข้าทางแซมนะครับลูกนี้แซมโยกออกไปลูกนี้แซมว่ายังไงนะครับโยกไปนี่นะแซม ยังได้อยู่ครับแซมได้ใช้ตัวใหญ่บางบอล ลูกนี้จตุรนาคาได้ทุ่มนะครับจตุรนาคาได้ทุ่ม ยังตามอยู่0-4นะครับสำหรับจตุรนาคา
ถูกบอลขึ้นหลังให้ผู้เล่นของจตุรนาคา เอาละครับสู้หน่อยครับกองเชียร์บอกสู้หน่อย เดี๋ยวทีมผู้เล่นของ เอราวัณครับมาที่กระเป๋าลองตั้งไกลเลยหรือเปล่าแล้วก็กดด้วยขวาลูกนี้ครับไปตรงกรอบ และก็หมดเวลาการแข่งขันนะครับเอราวัณนะครับแชมป์เก่าครับอัดไป4-0นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นแบบนี้ครับหมายเลข22ครับ พาคิดครับพาคิดของเอราวัณครับ
หมดเวลาการแข่งขันเอราวัณ
แล้ว
FC ชนะ
หมายเลข
จตุรนาคาไป
24 ครับต่อไปนะครับวันนี้ทีมงานนะครับลาไปก่อนนะครับเจอกัน
4-0 นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม
ที่ 24 วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับหมายเลข22
การแข่งขันฟุตบอลนะครับ อย่าลืมนะครับกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ